ก็ตั้งก็ทั้งมาทุกอย่างนะพี่ไม่ได้เราไม่ได้ หนังสือมีนะก็พี่ปิดก่อนพวกเราทางพวกต้องเอาประตูมาปิด แล้วนี่ก็ต้องตั้งเกียงก่อนพี่โอ้ทำไมพี่ทำแบบ
ใจเย็นๆเด้อค่อยๆคุยกันเด้อเราเป็นทหารด้วยกันมีอะไรปัญหาอะไรก็ใส่กันเลยเด้ออุ้ยไม่ใช่
ทั้งหมดอ่ะแต่ก็เราก็พี่ก็ปิดก่อนกูก็ต้องทำปิดเหมือนกันน่ะ ไม่ใช่นึกจะปิดที่ไหนอ่ะพี่
คนมันมาลอดผ่านไงคนมาลอดผ่านจะแอบข้ามไปเราก็เลยซ่อมใหม่
รู้เราถาม
พี่ก็พูดถูกนะเพื่อมีหมาลอดเข้ามาขโมยกับข้าวฝั่งประเทศไทยกินจะทำยังไงเฮ้ย
อย่างนี้ไม่ได้งั้นคือตอนเขาอะไรเราก็แจ้งก่อน
ก็ต้องมาแจ้งก่อน เขาบอกว่าจะทำแบบนี้ต้องไปแจ้งเขาก่อนเพ่อ้าวเขาก็ขึงลวดหนามในฝั่งของประเทศไทยภาษาวัยรุ่นคือบ้านตูกูจะทำอะไรก็ได้ต้องมานั่งแจกแจงแจ้งคุณมึงทุกเรื่องเรื่องเขมรแบบเบอ เราตานเขมรร้องกูบ่ยอมกูบ่ยอมเมียงพระยอมไม่ได้เมียงพระไม่พอใจพาให้ทหารเขมรตามชายแดนที่อยู่ประจำตรงนี้ดิ้นกันพร่านเลยนะ เนื่องจากทหารไทยนั้นได้มาขึงลวดหนามกับต้นไม้ที่เขตชายแดนฝั่งของประเทศไทยนั่นเอง แต่การที่ทางทหารไทยนั้นได้ขึงลวดหนามกับต้นไม้ในฝั่งของทางประเทศไทยแทนที่ต้นไม้นั้นจะต้องเป็นฝ่ายที่ร้องเพราะอยู่ดีๆเราทหารไทยจะเอาลวดหนามนั้นมาพันตูทำไม มันพูดอะไรของมันวะ แต่กลับกลายเป็นฝ่ายทหารเขมรนั้นที่เป็นผู้ร้องซะงั้นกับการกระทำของทหารไทยในครั้งนี้ทั้งที่เขตที่ทหารไทยทำนั้นก็คือเขตไทยนั่นเองพวกทหารเขมรเขาเป็นอะไรของเขามากไหมเนี่ย โดยทหารเขมรก็อ้างประมาณว่าการกระทำใดๆที่อยู่ในเขตชายแดนของประเทศไทยเขมรนะถ้าเราทหารไทยจะทำอะไรก็ตามในที่ตรงนี้ทางทหารไทยจะต้องทำหนังสือชี้แจงมายังประเทศเขมรก่อนที่จะทำนะเพราะพื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่เขตกันชนชายแดนนั่นเอง อ้าวเราที่ทหารเขมรลุกล้ำเข้ามาในเขตประเทศไทยตั้งเท่าไหร่200-300 เมตรมั้งตรงช่องบกนู้นแล้วทหารเขมรก็ลักลอบขุดสนามเพาะหรือว่าคูเลตอีกไม่เห็นพวกทหารเขมรทำหนังสือชี้แจงมายังประเทศไทยเลย แล้วตรงนี้มันก็เป็นเขตชายแดนของประเทศไทยด้วยนะที่เขาผูกลวดหนามอยู่นะแล้วเขาจะต้องมานั่งทำหนังสือชี้แจงประเทศเขมรทำเพื่ออะไรวะไม่เบื่อ แล้วที่ท่านนั้นเห็นคลิปวิดีโอในตอนนี้นะมันก็คือคลิปวิดีโอที่ถ่ายมาจากฝั่งเขมรนั่นเองแล้วคำพูดบางช่วงเขาก็พูดประมาณว่าทหารฝั่งประเทศไทยได้มาขึงลวดหนามอะไรแบบนี้นะโดยพระการแล้วเขาก็ใช้คำประมาณว่าโดยที่ไม่ถามฝ่ายประเทศกัมพูชาหรือขอความเห็นชอบแต่อย่างใดกับฝ่ายเราอะนะคือเขาจะทำอะไรก็ไม่ปรึกษาเราเลยมันก็เลยทำให้พวกเขานั้นไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยนะกับการกระทำของทหารไทยในครั้งนี้ถ้าไปเป็นภาษาไทยก็ประมาณนี้นะ แม่กูคิดไม่ออกเลย ถ้าสมมติว่าประเทศเขมรเป็นมหาอำนาจทางทหารในอาเซียน จะเกิดอะไรขึ้นวะ อย่างแรกเลยนี่ก็คงจะกดขี่เราประเทศในอาเซียนอย่างแน่นอนเลย แต่ละวันประเทศในอาเซียนก็ต้องมานั่งแจ้งว่าเราทหารในอาเซียนนั้นทำอะไรบ้างนี่ ต้องมาแจ้งต่อเขมรทุกอย่างเลยเว้ยแต่ทหารเขมรทำอะไรนี่ไม่ต้องแจ้งคนอื่นหรอกเว้ยเพราะเขาคือมหาอำนาจแห่งอาเซียนนี่ เฮ้ยโชคดีไป ที่เราทหารเขมรปงชึงไร้ประสิทธิภาพสักขนาดนี้ที่กองทัพเขมรทำตัวอำนาจบัตรใหญ่ซะเหลือเกิน แต่ความจริงก็เป็นได้แค่กองทัพเคโลโลแห่งอาเซียน กระจอกเราก็บอกเจ๊งแม่เบื่อ ข่าวต่อมาเป็นเรื่อง เราทหารรถถังกัมพูชาเซ็งสุดๆ ที่รถถังT-55 ของพวกเขา ซึ่งเป็นรถถังรุ่นใหม่ล่าสุดของสหภาพโซเวียตอะนะ อยู่ๆ เครื่องก็ไม่ติดซะงั้น พวกเขานั้นก็งงว่ามันเกิดขึ้นอะไรกับรถถัง Limited Edition คันนี้กันแน่ เราทหารเขมรนั้นก็ทำได้แค่มอง แต่ทำอะไรไม่ได้อะนะ เพราะว่านานทีปีหน พี่แกนั้นจะได้ออกภาคสนามครั้งหนึ่ง ส่วนมากรถถังอะไรแบบนี้จะจอดแงกอยู่แต่ในค่ายอะนะ หรือว่าจะขับทีหนึ่งก็ตอนนู่นเลยช่วงสวนสนามเขมรแค่นั้น นานๆนานๆทีจะได้ออกมาลุยป่าฝ่าดง เหมือนกับรถถังทั่วไปในโลกใบนี้นะ พอรถถังเขมรได้ออกมาดูโลกทีหนึ่งก็เป็นแบบนี้นะบ้าบอจริงเชียว แล้วจะทำยังไงล่ะทีนี้ ก็ทำได้แค่มองเพ่แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นี่ ก็ทำได้แค่ดูรถถังมองรถถังนี่ ก็มองจนฝ่ามันจะติดละเพ่ก็ทำได้แค่นี้นี่ ไม่เรียกประกันวะ ประกันบ้านไหนก็ทำกับรถถังเพ่ เมียงพระกระดอถมถมประกันภัย เรารักคุณและห่วงใยคนเขมรสุดยอด นี่แหละเวรกรรมที่ทำกับคุณปู่รถถังแทนที่รถถังคุณปู่โซเวียตจะได้นอนหลับสบายๆสักที นี่ก็ปี 2025 แล้ว ยังจะเอาคุณปู่มาวิ่งอีกส้มแล้วที่เป็นเราทหารเขมรโบราณ โบราณโบราณซะจริงๆบื้อ สิ่งที่เรานำเสนอต่อท่านผู้ชมให้ได้เห็นนี่ก็คือความเป็นจริงของอาวุธยุทโธปกรณ์ของเราทหารเขมรนะ ในโลกแห่งความจริง ส่วนในโลกความฝันของประเทศเขมรนั้น เราทหารเขมรมีกองทัพเป็นแบบนี้นี่เอง นี่คือเรากองทัพที่อยู่ในโลกความฝันของคนเขมรนะ ในโลกความฝันของพวกเขานั้น ประเทศเขมรของเรานั้นมีกองทัพสุดยิ่งใหญ่ มีเหล่าอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยไฮเทค ไฮเทคโนโลยี ที่พร้อมจะปกป้องอธิปไตยของประเทศเขมรของเรา มีกองทัพที่สุดแข็งแกร่งที่พร้อมจะปกป้องนครวัดจากการลุกลานของศัตรู เครื่องบินรบกับรถถังเข้าไปจอดด้วยกันได้ไงวะนะ พี่เหมียวจะไปเอาเหตุผลแกนสารอะไรกับพวกนี้นี่ เขาก็แค่คนฝันเฟื่องระเมอเพ้อพก บ้าบอคอแตกไปวันๆนี่ แต่รถถังเขาติดธงชาติเขมรแล้วมันขยับได้นะ ก็มันเป็น AI ไงเพ่สภาพความเป็นจริง รถถังกองทัพเขมรเครื่องยังดับติดแงกอยู่นั่นเลยนี่ ถ้าเขมรมีรถถังรุ่นใหม่อะไรแบบนี้นี่ คงจะออกมาถ่ายคลิป แล้วก็โม้ลงโซเชียลทั้งวันทั้งคืนแล้วล่ะเพ่
แต่มันติดธงชาติเขมรนะ
มันคลิป AI นี่
แล้วเราคนเขมรเขาเห็นคลิปอะไรแบบเนี้ยเขาว่าไงบ้างวะ
เราคนเขมรที่เห็นคลิปอะไรแบบนี้ก็คอมเมนต์ว่า โอ้ my god แล้วก็ธงชาติเขมร
คนเขมรเขาแยกไม่ออกเหรอวะอะไรคือความจริงอะไรคือ AI อ่ะ
ถ้าพี่เหมียวยังงงอยู่นี่อย่างนั้นดูคลิปนี้เพ่ มันเป็นคลิปที่ผู้ชายคนหนึ่งนี่เอาดินเหนียวมาปั้นเป็นนครวัดเพ่
อ่าฮะ
แล้วพี่เหมียวคิดว่านี่มันเป็น AI หรือว่าเรื่องจริงเพ่
สภาพคลิปแบบนี้น่าจะเป็น AI มั้ง
ใช่เพ่มันคือ AI นี่
แล้วคนเขมรเขาเห็นคลิปอะไรแบบนี้เขาว่าไงวะ
ก็ตามนี้เลยเพ่ สวยมากเลยค่ะคุณลุงของฉัน
ฮ่าแซมมอง
หรือว่าคลิปนี้นี่เป็นคลิปที่เด็กเขมรได้ปั้นรูปทหารเขมรนี่พี่เหมียวคิดว่ามันคือคลิปจริงหรือว่าคลิป AI เพ่
คนทั่วไปในโลกใบเนี้ยเขาเห็นคลิปอะไรแบบเนี้ยเขาก็บอกอยู่แล้วว่า AI ทั้งนั้นแหละ
ใช่เพ่มันคือคลิป AI นี่
เราคนเขมรเขาเห็นคลิปอะไรแบบนี้เขาว่าไงวะ
คอมเมนต์คนเขมรที่เห็นคลิปอะไรแบบนี้นี่ก็ตามนี้เลยเพ่ เด็กเขมรของเราเก่งมากเลยนี่
สมองก็ทำด้วยอะไรวันนี้
งานเด็กเขมรของเราสมบูรณ์แบบไปเลยนี่
แม่ประชากรคุณภาพของหุ่นสินะให้เขามีความรู้น้อยเอาไว้จะได้ปกครองได้สบายสุดยอด
งานเด็กเขมรของเราสวยแล้วก็เหมือนมากเลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมสมองเขาไม่เข้มเอาสมองคนไทยไปบ้างวะแบบเบอ
แล้วสิ่งทั้งหมดที่นำเสนอมานี้มันก็สะท้อนให้เราเห็นว่าเราคนเขมรส่วนใหญ่เขาอยู่ในโลกความเป็นจริงไม่ได้อะนะเพราะโลกในความเป็นจริงของพวกเขานั้นมันทุกข์ระทมขมขื่นซะเหลือเกินใช้ชีวิตก็ยากลำบากแสนขัดสนจะมองซ้ายมองขวาก็มีแต่ความยากจนชีวิตต้องทุกข์ระทมขมขื่นต่อไปเอ่ยอะนะ
ฮ่าสมแล้วที่เป็นประเทศมหาอำนาจทางการทหารแห่งโลกจินตนาการแห่งอาเซียน เขาไม่สามารถมีชีวิตอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงได้เลยต้องย้ายตัวเองไปอยู่ในโลกแห่งความฝันแล้วก็มีความสุขฝันว่านอยู่กับมันจะมีสักกี่ประเทศที่ทำตัวอะไรแบบนี้เบ้อเบอ ท่านใดที่ร่งเข้ามาดูคลิปของเราในช่องนี้กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใบมะกรูดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยเด้อ EP นี้เราไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับมีหิงพระ